สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Immortal Soul Black Survival อีกแล้วก็กลับมาอีกครั้งนะครับกับเกมมือถือนะครับผมที่จะพาเราไปเอาตัวรอดกันจากคลิปที่แล้วเนี่ยน้องๆก็ให้ความสนใจกันมากเลยนะฮะวันนี้เนี่ยเราจะเล่นโหมดใหม่นะครับผมนั่นก็คือโหมด PVE นั่นเองว้าวซึ่งใครที่ยังไม่ได้ไปดูคลิปที่แล้วนะครับอย่าลืมไปดูกันนะครับผมบอกได้เลยว่าเกมนี้เนี่ยคือเกมเบิกเนตรที่แท้จริงนะโหมดที่แล้วนะครับว่ามันว่าลุ้นระทึกแล้วนะครับโหมดนี้นี่ผมบอกเลยว่ายิ่งกว่าเดิมอีกนะคือโหมดนี้เนี่ยนะครับพูดง่ายๆเลยเนี่ยมันเป็นโหมดที่เราจะต้องเอาชีวิตรอดนะครับฟาร์มของนะครับผมแล้วก็ไปจัดการบอสนั่นเองง่ายๆแค่นี้เลยนะครับผมแต่ผมบอกแล้วว่ามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเพราะบอสแม่งคือโหดชิบหาย <laughs> เราจัดการมันคนเดียวไม่ได้นะครับเราจะต้องมีเพื่อนร่วมทีมอีก2คนซึ่งเพื่อนร่วมทีมเนี่ยเราก็สามารถหาได้ในเกมเลยนะฮะตัวเกมเนี่ยมี3โหมดให้เราเลือกนะครับง่ายธรรมดาแล้วก็ยากซึ่งแน่นอนฮะระดับผมใช่ไหมวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นโหมด ง่ายนั่นเอง <laughs> แหมก็เรียกได้ว่าเป็นการ guideline ให้น้องๆเฉยๆแหมถ้าผมกดยากไปเนี่ยนะครับเดี๋ยวน้องๆจะเครียดกันเปล่าๆวันนี้นี่ถือว่าเรามาเบาสมองนะครับเล่นโหมดง่ายแล้วกันการจะเล่นโหมด PVE นี่นะครับเราจะใช้เจ้าตัวกุญแจตรงนี้นะครับผมเล่น1รอบก็ใช้1ดอกนะครับผมซึ่งตัวเกมเนี่ยก็จะทำการแจกไอ้ตัวกุญแจนี่มาเรื่อยๆนี่แหละซึ่งการเล่นโหมดนี้จบแต่ละครั้งนะครับเราจะได้เจ้าเหรียญตัวนี้มานะครับผมกดเข้ามาที่ร้านค้า PVE นะครับผมซึ่งเจ้าเหรียญตัวนี้เนี่ยสามารถนำมาแลก skin นะครับผมเป็น skin limited นะหรือถ้าไม่อยากได้ skin นะครับอยากได้เพชรนะครับผมก็สามารถเอามาแลกด้านใต้นี้ได้เลยซึ่งแลกทีนี่ได้100อันนะฮะโอ้โห100 150 200นะฮะโอ้เยอะนะนั่นน่ะเพราะว่านะฮะตัวละครในเกมนี้นี่มันใช้แค่700ในการซื้อเท่านั้นเองซึ่งบางตัวมันก็ถูกกว่านั้นนะฮะเนี่ยดูสิฮะโอ้บางตัวใช้120มาคิดดูซึ่งถ้าแบบว่าใครยังเล่นไม่ค่อยจะเป็นนะครับไม่รู้จะออกไอเทมตรงไหนนะครับเราสามารถมาดูตรงอันดับตรงนี้ได้นะครับเขาจะบอกหมดเลยนะครับว่าโหมดง่ายธรรมดายากนะครับมีใครเล่นแล้วได้อันดับเท่าไหร่บ้างนะครับซึ่งเขาก็จะบอกด้วยว่าไอคนที่ได้อันดับนั้นๆเนี่ยเขาเล่นตัวอะไรบ้างแล้วก็ออกไอเทมอะไรนะก็สามารถที่จะ guideline น้องๆกันได้นะส่วนผมน่ะเหรอ15,000ต่างกันกี่เท่าวะเนี่ยและโหมดนี้นะครับจะมีตัวละครที่เปิดให้เราใช้นะครับตามนี้เลยนะครับผมแต่ว่ามันจะมีตัวที่เราไม่สามารถใช้งานได้ด้วยนะอารมณ์ประมาณตัวแบนอะไรประมาณนั้นซึ่งตัวละครที่เขาเปิดให้เราเล่นเนี่ยจริงๆแค่นี้ก็พอแล้วนะ ผมแนะนำว่าเราควรจะเอาตัวละครที่เราเก่งที่สุดมาเล่นนะซึ่งของผมก็คือพี่แจ็คกี้ของเรานี่เองคือวันนี้เนี่ยผมจะมาอารมณ์แบบว่าสอนเพื่อนๆเล่นนะครับผมเพราะโหมดนี้เนี่ยมันต้องทำความเข้าใจเยอะหน่อยหลักๆก็อย่างที่บอกแหละนะครับฟาร์มของไปสู้กับบอสนะครับจบครับแค่นั้นนะครับผมแต่ว่าเราจะต้องฟาร์มจนเราแน่ใจก่อนนะครับว่าตัวละครเราเก่งพอนะกดเริ่มเล่นเข้ามานะครับจะมีแผนที่ขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับถ้าเราสังเกตนะจะมีบาง map นะครับผมที่มันถูกปิดอย่างนี้นะครับและบาง map ที่เปิดนะครับเราสามารถเข้าไปฟาร์มหาของได้แต่ถ้าเราสังเกตอีกนิดนึงนะครับจะมีบาง map ที่เปิดแล้วก็มีรูปดาวแบบนี้นะครับผมมันหมายความว่ายังไงหมายความว่า map นั้นนะฮะจะมีกิจกรรมพิเศษอยู่นะครับมันจะขึ้นเป็นกรอบสีทองตรงนี้นะครับผมเราสามารถกดดูข้อมูลไอเทมได้นะครับผมซึ่งไอเทมพวกนี้เนี่ยนะครับปกติมันจะไม่ drop ทั่วไปเนาะส่วนถ้าแบบว่าเป็น map ทั่วไปนะครับอันด้านบนเนี่ยนะครับเราก็จะสามารถดูได้นะครับผมว่า map นั้น drop อะไรบ้างซึ่งมันก็มีดาวอีกจุดหนึ่งนะฮะก็คือวัดนั่นเองนะครับคราวนี้กรอบทองอยู่ด้านบนเรากดเข้ามาเห็นไหมฮะอันนี้เนี่ยก็จะเป็นการ drop อาหารนะครับผมซึ่งอาหารพวกนี้เนี่ยน่าจะบวกเลือดเยอะเลยส่วนอันไหนเนี่ยที่มันมีไอ้ กรอบแบบนี้นะครับแปลว่ามันมีการเพิ่ม rate การ drop item ขึ้นนะครับซึ่งในตัววัดเนี่ยนะครับรอบนี้เขาบวกมาเป็นพวกของสวมใส่นะครับบวกอัตราการ drop 50% ก็เราต้องวางแผนดีๆนะครับว่าเราจะทำอะไรยังไงนะแต่อันนี้หมดง่ายนะครับจริงๆแล้วมันไม่ต้องซีเรียสหรอกเราเล่น น่าจะผ่านกันทุกคนนะ ส่วน map ที่มันไม่มีอะไรขึ้นเลยนะครับ มันก็จะปกติเนี่ยไม่ได้มีกรอบทองนะครับผมหรือว่าอะไรนะครับผมของดงของ drop อะไรอย่างงี้เนี่ยเราก็จะต้องดูกันให้ดีนะโอ้ซึ่งอันนี้มันมีศัตรูสุดแข็งแกร่งด้วยนะครับเราอย่าเพิ่งไปลงเลยนะฮะเดี๋ยวโดนตบเดี๋ยวผมจะเลือกลงอันนี้เลยแล้วกันนะครับเพราะอันนี้มีดาวนะครับผมแล้วก็ drop item พวกนี้ด้วยนะฮะเราเริ่มสำรวจกันเลย ก่อนเราจะลงไปสำรวจเนี่ยนะครับผมเขาจะพาเรามาหน้าโกดังตรงนี้ก่อนนะครับผมซึ่งหน้าโกดังตรงนี้เนี่ยจะเป็นช่องเก็บของที่เราสามารถ craft ของอะไรได้ตรงนี้นะครับผมเราจะไม่สามารถ craft ณขณะที่เราสำรวจได้นะเราจะทำอะไรก่อนลงเนี่ยเราต้องมาทำตรงนี้ให้เสร็จนะครับผมส่วนไอ้ช่องด้านล่างเนี่ยก็คือช่องเก็บของที่เราสามารถไปใช้ณการสำรวจได้ก็มันจะต้องแยกกันนิดนึงพูดง่ายๆมันมี2กระเป๋าแหละนะฮะมีโกดังใหญ่กับกระเป๋าเราเท่านั้นแหละส่วนสล็อตตรงนี้นะครับก็คือสล็อตตัวละครของเรานั่นเองนะครับตอนนี้เรามีแจ็คกี้อยู่ตัวเดียวนะครับผมอีก2ตัวนี้เราต้องไปหาเอาตาม map นะโอเคตอนนี้เราก็ไม่มีอะไรนะฮะเราก็กดเริ่มไปได้เลยเข้ามานะฮะก็สำรวจปกติเลยนะฮะกดตาม map นะครับผมนี่โอ้โหฟื้นฟูพลังชีวิตเมื่อใช้งาน1111 โคตรโกงเก็บสิครับรออะไรซึ่งเวลาเรากดสำรวจเนี่ยนะครับตัวเราก็จะเดินนะครับผมซึ่งอันนี้ได้มาอีกแล้วนะครับบวก120นะครับผมเวลาเรากดเดินเนี่ยนะครับตัวเราก็จะขยับไอ้ตรงแถบด้านบนนี้นะแต่ว่าถ้าเราอยากให้เราเดินเร็วขึ้นนะครับได้โอกาส drop ของดีขึ้นเนี่ยเรามากดที่รูปรองเท้าตรงนี้นะฮะแล้วก็เปลี่ยนเป็นตรงนี้ถ้าเราท่าทางปกติเนี่ยนะครับเสียงก็จะไม่ดังมากนะครับแต่ว่าโอกาสเจอของนั้นก็จะธรรมดา basic นะครับผมการใช้ stamina ก็จะปกติแต่ว่าการใช้ท่าทางว่องไวเนี่ยครับเราจะเสียอยู่2อย่างนะครับผมก็คือเสียงที่เราเดินเนี่ยจะดังขึ้นนะฮะโอกาสเจอมอนก็จะเยอะขึ้นนั่นเองนะครับผมแล้วก็การใช้ stamina ก็จะเพิ่มขึ้นด้วยซึ่งโหมดนี้ผมว่า stamina เป็นอะไรที่ไม่ค่อยจำเป็นขนาดนั้นนะเราเน้นโอกาสเจอของเยอะๆไว้ดีแล้วเดินเลยเห็นไหมฮะเราจะเดินเร็วขึ้นเนี่ยฮะโอ้โหคือดูสิฮะคราวนี้คือของขึ้นมา3อันเลยฮะโอ้โหเราเก็บให้หมดฮะซึ่งโหมดนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าพวกอาหารพวกยาเนี่ยนะครับเป็นอะไรที่โคตรจำเป็นโอเคฮะเราสำรวจเสร็จสิ้นแล้วนะครับผมเราได้อาหารมาแล้วเวลาเราสำรวจอะไรแต่ละครั้งเนี่ยนะครับผมมันจะมีเปอร์เซ็นต์ขึ้นตรงนี้นะครับถ้ามันเต็ม100แล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถลงไปสำรวจ map นั้นได้นะโอเคนะครับรอบนี้เนี่ยฮะ map มันมีลูกกุญแจปลดล็อกตรงนี้รอบแล้วมันไม่มีไงผมก็เลยทำให้ดูไม่ได้นะแต่รอบนี้มีนะครับผมเรากดไปฮะยังคงเป็นวัดเหมือนเดิมนะครับผมซึ่งเอฟเฟกต์ตัวนี้นะครับมันจะสามารถเปิดนะครับปลดล็อก map ที่มันถูกปิดไว้ได้นะครับผมซึ่งถ้าเราอยากจะไปหาของที่มันมีเฉพาะ map ที่มันโดนปิดอยู่เนี่ยนะครับเราต้องหา map ที่มีไอเอฟเฟกต์รูปพวงกุญแจนี่แหละซึ่งจริงๆผมไม่ได้อยากเปิดนะฮะเวแล้วไงเอายังไงล่ะเนี่ยงั้นผมเปิดเป็น อุโมงค์แล้วกันเปิดไปนะครับผมเปิดเลยเพื่อนนี่มันก็จะเป็นรูปการปลดล็อกแบบนี้นะครับผมซึ่งจริงๆผมไม่น่าทำให้ดูเลยนะมันเสียเวลากว่าเนี่ยเฮ้ยแบบนี้มีรูปดาวอีกแล้วเหรอมีอะไรเนี่ยโอ้มีเนื้อนกนะครับกับวัตถุดิบไม่เอาแล้วจริงๆ item บวกเลือดเราเกมนี้เอาจริงๆคือมันพอแล้วนะโอ้โหต่อจากนี้นี่คือเราฟาร์มของฟาร์มเวลได้เลยนะครับผมซึ่งถ้าสมมุติว่าใครอยากจะออก item อะไรนะครับเราสามารถกดดูได้ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับผมว่าเฮ้ย item อะไรที่เราต้องการนะฮะมันออกอะไรยังไงเนาะแต่ว่าอันนี้เนี่ยผมเล่นแบบตามมีตามเกิดเลยละกันนี่มีดาวนะครับมีอะไรเฮ้ยนี่ไง แบบนี้เราจะมีพันธมิตรนะครับผมโอเคเราหาเพื่อนก่อนเลยฮะซึ่งพวกอาหารอะไรพวกนี้นะครับผมจะเก็บไว้ในโกดังก่อนนะครับผมเพราะว่าตอนนี้มันคงยังไม่ได้ใช้หรอกเอาไว้ใช้กับบอสทีเดียวนะครับผมเราต้องเก็บของไว้ไปฟาร์มด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเราเก็บไอ้ของพวกนี้เต็มช่องกระเป๋าแล้วเนี่ยนะเราเก็บของใน map ไม่ได้นะฮะโอเคฮะเรากดเริ่มไปนะครับผมอย่างแรกนี่คือเราต้องรีบหาเพื่อนก่อนนะครับผมเจอน้ำนะฮะเอาเลยยังไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวเรา boost speed การวิ่งนะครับเราจะได้เจอของเอ้ยหินลับมีดนะฮะเก็บเผื่อไว้นะครับผมคือ item เนี่ยเรากว้านเก็บเลยก็ยิ่งดีนะครับผมเพราะว่าเราไม่รู้ว่า item อันไหนเราจะได้ใช้หรือไม่ได้ใช้นะครับผมเราก็เก็บไปก่อนนะครับผมโอเคเฮ้ยเจอปืนอันนี้ฮะดีดีอยู่ดีอยู่เผื่อเราเจอตัวสายปืนนะครับผมนี่ไงฮะโอ้โหตัวสายปืนพอดีนะครับผมกดรับสมัครไปเลยนะฮะตอนนี้เรามีเพื่อนร่วมทีมแล้วก็ต้องเลือกดีๆนะฮะว่าเราจะเอาใครมาเป็นเพื่อนร่วมทีมนะครับผมเราสามารถกดปฏิเสธได้นะซึ่งการกดปฏิเสธเนี่ยนะฮะมันจะเป็นการต่อสู้กับคนคนนั้นทันทีเลยนะตรงนี้เราไม่ต้องเก็บอะไรแล้วมั้งฮะของอาหารอะไรเนี่ยเรามีเยอะแล้วนะครับเราเก็บพวกวัตถุดิบที่เราคิดว่าเราน่าจะได้ใช้ดีกว่านะครับผมโอเคเราน่าจะสำรวจเสร็จแล้วผมอยากสร้างดาบให้แจ็คกี้ผมอ่ะเนี่ยไอ้ดาบอันเดิมของเราเนี่ยเรามีหินอันนี้แล้วใช่ไหมซึ่งไอ้หินเนี่ยมันต้องใช้กับไฟแช็กนะครับไฟแช็กเราหาได้ที่สลัมปะปะคาโรงเรียนซึ่งไอ้ดาบตัวนี้เราหาได้ที่ทิวเขานะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปทิวเขากันก่อนผมซึ่งเฮ้ยนี่มีเพิ่มมาโอ้โหมันไม่ได้เพิ่ม drop ดาบเราอะมันไปเพิ่ม drop พวกแร่เหล็กขนนกเฮ้ยแต่ว่าเราต้องการแร่เหล็กอยู่นะจำเป็นอยู่โอเคก็ถือว่าโอเคนะครับเดี๋ยวเรากดเตรียมพร้อมเลยนะครับผมแล้วก็ตรงนี้เรา กดเก็บ item ของเรานะฮะโปงปืนนะฮะกระดองเต่าหินลับมีดอะไรนะเก็บไปหมดฮะเก็บให้หมดเลยชุดตัวนี้เนี่ยเราก็สวมใส่ให้กับตัวละครเราไปเลยนะครับผมกดสวมใส่แล้วก็เลือกตัวละครหินลับมีดเรายังสร้างอะไรไม่ได้นะครับโอเคฮะตอนนี้เรายังไม่มีอะไรมากนะฮะเราก็กดเริ่มไปก่อนเฮ้ยเจอหินนะครับเก็บหินมาก่อนนะครับผมเดี๋ยวเรา boost ท่าทางการวิ่งของเรานะครับโอ้โหคือเอาจริงๆนะครับเกมนี้เราเล่นเราโชคดีมากนะครับผมที่เราเจออาหารที่แบบแม่งโคตรดีอะนะฮะตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับผมซึ่งเราเจอศัตรูแล้วนะครับผมโอเคดีมาเลยคือการเจอศัตรูแบบนี้เนี่ยนะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะฟาร์มเวลตัวละครของเราได้เนี่ยมันจะได้เก่งขึ้นถึกขึ้นตีแรงขึ้นนั่นเองนะครับผมตรงนี้เนี่ยนะครับมันจะเป็นรูปแบบของ turn-based นะครับผมเราสามารถผลัดกันโจมตีได้นะครับตามชาร์ตของเราตรงนี้นะครับอย่างเช่นแจ็คกี้ผมเนี่ยมันขึ้นชาร์จว่า3นะครับผมจะสามารถทำ action อะไรก็ได้นะครับ3ครั้งนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการตีเอยหรือว่าฟื้นฟูเลือดนะครับตรงนี้นะครับผมเราก็สามารถใช้ได้ตรงนี้เนาะซึ่ง skill ที่เหมือนกันเนี่ยเราก็ผสมไปนะครับผมเพื่อ damage ที่รุนแรงขึ้นอุ้ยเราใส่ skill ไปหมดแล้วเขาไม่ตายนะฮะโอ้โหมอนตัวนี้ใช้ได้นะครับผมโอเคเรากดจบ turn ไปก่อน โอ้ยมันตีเราโอ้ยโอ้โหมันย้ำตัวเดียวด้วยเอ้ามึงโหดจังวะมึงโหดจังวะผสม skill เด้ นี่ผสมเลย3ฮะซัดไปเลยครับผม1ดอกท้วนแตกซึ่งตัวละครที่ลาดนะครับผมจะเป็นตัวที่ได้ EXP เยอะนะครับผมโอเคแล้วก็จัดไปนะครับผมวิ่งไปเลยฮะฟาร์มของนะครับผมกิ่งไม้ขนนกฮะไม่เอาครับผมตอนนี้ของยงของยาเลยเนี่ยเราไม่ต้องการแล้วฮะฟาร์มแต่อาวุธอย่างเดียวนะครับผมเฮ้ยรองเท้าก็ยังจำเป็นอยู่ <laughs> ไอพวกเกาะอะไรงี้ก็ยังโอเคนะครับเราต้องเก็บนี่ไงเจอแล้วโอเคฮะไม่ยากแล้วครับแบบนี้จริงๆเราพร้อมที่จะออกจากที่นี่แล้วนะฮะเพราะว่า item เราเนี่ยใช้ได้ว่ะ โอเคโอ้แต่ว่า stamina ตัวเราหมดว่ะเดี๋ยวเราต้องใช้ซะหน่อยนะฮะเราต้องการไฟแช็กนะครับซึ่งไฟแช็กเนี่ยหาได้ที่สลัมนะครับประภาคารโรงเรียน โอเคนะฮะตัวเศษโลหะนี้ก็หาได้ที่สลัมเหมือนกันนะโอเคเราต้องไปสลัมนะฮะสลัมโอ้โหตรงนี้มีเพิ่มอัตรา drop ฮะโอ้โหมันไปเพิ่มไปพวกอาวุธหมดอะแม่งเอ้ยทำไมไม่มาเพิ่มวัตถุดิบกูวะเพราะฉะนั้นผมจะเลือกลงอันธรรมดาดีกว่านะเราจะไม่ลงอันที่มัน boost นะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้สิ่งที่เราไม่ต้องการไว้ซะเยอะดาบตัวนี้นะฮะเราใส่แจ็คกี้ไปเลยนะครับขวานอันนี้ฮะทิ้งไปครับรองเท้าก็ใส่ให้ตัวละครเราไปเลยนะครับผมบงบูทเนี่ยนะฮะใส่ไปเลยแล้วเดี๋ยวเราใช้ stamina เรานะครับใส่ให้ตัวละครเราเลยนะครับใส่ตั้งแต่ตอนนี้แหละนะฮะจะได้ไม่ต้องไปกดเสียเวลาใน map นะครับผมซึ่งโอ้น้ำกูก็บวก stamina ทีแล้วแบบโคตรน้อยนะครับผมนี่อย่าบอกนะว่าเราต้องฟาร์มของบวก stamina มาด้วยเพื่อนนะครับผมแต่ว่าจริงๆเนี่ย stamina มันก็จำเป็นแค่ช่วงต้นเกมเท่านั้นแหละนะครับ late ไปนี่ไม่จำเป็นละ boost อัตรา drop ของครับวิ่งไปเลยเจอมีดทำครัวนะฮะเจอผ้านะครับผมโอ้ตายละเจอของอย่างนี้นี่ไม่อยากจะเก็บเลยนะครับผมโอ้โหอะไรเนี่ยเจอแต่อะไรเนี่ยเอ้ยเจอเศษเหล็กแล้วดีมากเฮ้ยเจอมอนฮะอันนี้เป็นตัวอะไรเอ่ยคราวนี้เจอเป็นค้างคาวนะฮะ เดี๋ยวเราปั้นตัวปืนแล้วบ้างดีกว่านะครับเอ้ยเดี๋ยวรอบนี้ผมจะให้ตัวปืนผมลัดโอ้ยโอ้โหตายแล้ว skill ตัวปืนแล้วหมดแล้วฮะอ้าวเวนเอ้ยแจ็คกี้กูอีกแล้วนะฮะ <laughs> ชิบหายเดี๋ยวแจ็คกี้กูจะเก่งเกินไปเนี่ยแบบเนี้ยนะครับผมคือมันต้องช่วยกันเฮ้ยเจอไฟแช็กแล้วนะฮะเศษโลหะเก็บมานี่เก็บมาฮะซึ่งจริงเนี่ยถ้าเรารออยู่ตรงนั่น พูดปุ๊บมาปั๊บนะฮะคือบางทีมอนเนี่ยมันจะเดินมาหาเราเองนะครับผมคือมันชอบเดินขยับไปขยับมานะฮะเดี๋ยวเราใส่ skill แจ็คกี้ไปทีนึงก่อนนะผมขอดู damage โอเคประมาณอู้กันแรงนะนั่นน่ะเดี๋ยวเราตัวนี้โจมตีไปอีกนิดนึงโอเคฮะเราจะให้ตัวนี้ลัดเลยนะครับผมให้มันเลเวลมันตีตื้นเท่าๆกันนิดนึงนะครับผมมอนตัวเมื่อกี้มันไม่เก่งนะครับเราก็อาจจะไม่ต้องซีเรียสอะไรมากนะครับผมเราก็ตีๆไปเนาะ โอเคโหเจอเหล็กเยอะแล้วฮะเราก็เก็บไปไฟแช็กไม่น่าจะจำเป็นแล้วมั้งเก็บผ้ามาเผื่อได้ใช้นะฮะคือ item นะจริงๆนะผมแนะนำว่าเราคิดว่าเราน่าจะได้ใช้เลยเนี่ยเราเก็บไปเถอะนะครับผมคือ โกดังเราเนี่ยมันเก็บของได้เยอะมากๆอยู่แล้วนะฮะโอเคเมื่อกี้เราน่าจะได้ของเกือบจะครบขึ้นเป็นดาบแล้วนะเรามีตัวที่ทำเหล็กได้แล้วส่วนดาบยาวเนี่ยเราต้องหานะฮะไปที่โบสถ์กับสุสานนะครับผมโอเคจำไว้โบสถ์สุสานโบสถ์สุสานหินลับมีดในนี้ขึ้นได้แล้วโอเคเดี๋ยวเราหาอาวุธเป็นปืนบ้างนะครับเรามีปืนตัวนี้แล้วนะฮะมันสามารถเอาไปทำต่อเป็น M16 ได้นะฮะเราต้องไปหาตัวเลเซอร์ตัวนี้นะผมซึ่งตัวนี้หาได้ที่โรงงานกับโรงเรียนโรงงานเพิ่มอัตรา drop อะไรโอ้เพิ่มอัตรา drop อันนี้พอดีโอ้โหสวยเลยไปสิครับรออะไรนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราเก็บของกันก่อนนะฮะผ้านี่เรา craft อุ้ยเรา craft รองเท้าบูทได้นะครับเอาจัดไปดิไปเลยรองเท้าบูทสวมให้พี่นี่แล้วกันนะครับผมเพราะว่ามันเป็น rank D บวกนะครับมันน่าจะตีแรงกว่าพี่แจ็คกี้นะถ้ามันเก่งกว่านะครับผมกำไลแล้วก็ใส่ให้ตัวนี้ไปเลยนะครับปอกนิ้ววันนี้ไม่เอานะฮะทิ้งไปฮะไฟแช็กฮะโอเคเราสามารถทำหินลับมีดอุณหภูมิสูงได้แล้วนะฮะทำไปเลยแล้วเราก็ craft กระบี่ craft กระบี่ต่อนะเดี๋ยวเราใส่สวมใส่กระบี่ที่ตัวละครนี้แล้วก่อนโอเคฮะไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับผมยงยาเนี่ยเราไม่ต้องเตรียมไปเยอะนะครับเพราะว่าจริงๆตัวละครเราตอนนี้เนี่ยก็เริ่มเก่งขึ้นแล้วนะครับผมโอ้โหมาแล้วเจอเลย โอ้ดวงดีมากนะฮะโอ้โหนะฮะโอ้ชิลแล้วแบบเนี้ยนะครับผมไปเลยฮะลุยโลดๆเลยนะผมเศษลงเศษเหล็กอะไรเก็บไปก่อนนะครับเผื่อได้ใช้นะครับผม ของพวกนี้เนี่ยมันก็แอบจำเป็นนะฮะไปครับผมไปเลยโอ้โหเจออีกอันหนึ่งด้วยนะฮะทำไมเจอบ่อยจังวะกูเก็บแถมมาให้เอาตะปูเอาเก็บมาเอานี่เก็บมาเฮ้ยเจอมอนเจอมอนผมว่าเราฟาร์มตัวปืนเราให้เก่งดีกว่านะครับผมเดี๋ยวผมผสม3 skill เลยนะฮะแต่เดี๋ยวค่อยใช้นะครับผมเรารอใช้ปิดเนาะอันนี้ลบไปอีก42โอเคยัด skill บับเขาให้ ค่าไล่ไม่พอเอาเวรกรรมแม่งใช้3นะฮะอ้าวเรียบร้อยดิลิกโอ้โหนี่นะฮะคือผลของการไม่ได้ อ้าวตายเลยเหรอวะนะครับผมโอเคไม่เป็นไรนะครับผมตัวไหนเก่งนี่เราก็ชนะบอสได้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็พยายามทำให้มันเก่งทุกตัว นะครับผมซึ่งตอนนี้เรายังไม่มีเพื่อนร่วมทีมคนที่3เลยนะฮะเราต้องการแค่ดาบยาวนะครับดาบยาวหาที่โบสถ์กับสุสานนะครับเดี๋ยวเราไปหาที่สุสานแล้วกันผมจำได้ว่าสุสานมันมี item ดีๆเยอะอ้าวเวรกรรมสุสานแม่งไม่เปิดว่ะชิบหายละงั้นคงต้องไปโบสถ์แล้วฮะนี่เรา craft ได้แล้วนะฮะ ปืน MR16 นะฮะเอาจัดไปดิครับผมโอ้โหนี่เรายังสามารถทำต่อได้ด้วยนะฮะใช้อะไรต่อเอ่ยโอ้ต้องใช้ตัวมอเตอร์นะครับโอ้โหมอเตอร์นี่ลำบากกูเลยทีนี้เฮ้ยแต่เรามีลวดนะเมื่อกี้ตอนนี้เราต้องหาแค่แบตเตอรี่นะที่หลังนะเราใส่ปืนไปก่อนคือถ้าเราเล่นไปสักพักเนี่ยนะครับผมคือตัว map บอสเนี่ยเขาจะโผล่ออกมาเองนะครับผมตอนนี้เนี่ยเราก็ทำหน้าที่ฟาร์มของเราไปเดี๋ยวผมต้อง craft เหล็กเอาไว้ก่อนนะโอเคเพราะเราต้องใช้นะผมเดี๋ยวช่องผมมันจะมึนนะฮะหาอุ้ยเจอโอ้โหมาได้เจอดาบยาวเลยโอ้โหวันนี้ผมดวงดีนะเนี่ยทำเป็นเล่นไปนะผมเจอแม่งเขนนะฮะเอาไม่เอานะฮะเอาไปทำไมฮะเอาไว้ไล่ผีนะครับผมตอนนี้เราก็กดไปยาวๆฮะเราไม่ต้องอุ้ยเราเหมือนจะเจอศัตรูนะฮะแล้วแกจะได้รู้โอ้โหเลเวล2ทำห้าวแล้วมึงเดี๋ยวมึงเจอนี่ ใส่ค่าไล่คูณ3ทีเดียวตายเลยป่ะโอ้โหดอกเดียว157นะฮะแตกครับผม โอ้โหนะฮะก็เราไม่เหลืออะไรที่เราต้องการที่นี่แล้วนะครับเราก็จริงๆก็ไปเลยก็ได้นะอุ้ยแต่ item เกราะนี่เรายังได้ไม่เยอะเลยอะไอ้เหี้ยแม่งเราไปเน้นตัวอาวุธมากเกินนะเนี่ยเกมเนี่ยนะครับผมโอเคเรารีบไปดีกว่านะฮะงั้นเราก็ต้องมา map ดาวใช่ไหมอะเราต้องเอาจริงๆใช่ไหมเนี่ย map ดาวก็ map ดาวนะครับผมดาบยาวมาฮะเราน่าจะ craft ของเราได้แล้วนะครับผมไปดาบใหญ่เลยโอเคเราต้องสร้างอันนี้ก่อนแล้วเราก็สร้างมาเป็นดาบอันนี้ของเราเย้ได้แล้วมาตอนนี้เนี่ยตัวละครเราน่าจะเก่งแล้วนะครับผมคือตีทีที่ผมบอกเลยอ้วกแตกแน่นอนเอ้ยอันนี้เป็นเครื่องประดับนะครับเราสามารถสร้างเครื่องประดับตัวนี้ได้นะครับผมจัดไปครับ scope ปืนอะไรอย่างงี้เหรอเราใส่ไปโอเคไปนะครับผมตอนนี้เราเจอแล้วเนี่ยนะครับผมแล้วก็เก็บมาเถอะนะเก็บไปนะครับผมไอ้น้ำร้อนเนี่ยนะครับผมว่ามันน่าจะได้ใช้นะครับผมมันน่าจะสร้างอาหารที่ดีได้โอ้โหแล้วดูแม่งเก็บมาอย่างเยอะเลยอ่ะเอ้ยไม่เอาแล้ว โอ้โหช่องจะเต็มนะครับผมเก็บก็ได้นะครับกลัวเขาจะเหงานะฮะโอ้โหแล้วคือมันก็ได้แค่ item 2ชิ้นนี้จริงๆอะนะ <laughs> คือมันไม่ได้อะไรอย่างอื่นเลยอะเอาละนะฮะบอสปรากฏตัวซึ่งความเวรตะไลของผมตอนนี้นะฮะก็คือผมยังมีเพื่อนร่วมทีมแค่2คนนะครับผมโหไม่ได้แล้วผมต้องรีบแล้วครับก็หลังจากที่ขึ้นสัญลักษณ์เมื่อกี้นะครับแปลว่าบอสได้ปรากฏตัวแล้วนะครับเขาจะอยู่ในตัวศูนย์วิจัยตรงนี้นะครับผมถ้าเราพร้อมบวกแล้วเราก็ไปได้เลยนะแต่ตอนนี้ผมยังไม่พร้อมฮะเพราะว่าผมลืมนะฮะมัวแต่จะฟาร์มของนะครับผมยังได้เพื่อนร่วมทีมไม่ครบเลยอ่ะ นะฮะตอนนี้เนี่ยผมต้องหาเพื่อนร่วมทีมด่วนๆละ อุ้ยซึ่งไม่มี map ไหน drop อ้าวโอเคครับผมมี map นี้ drop นะฮะเดี๋ยวนะไอตัวน้ำมันร้อนนี่เรา craft อะไรได้บ้างนะอ๋อไก่ทอดนะฮะบวกเลือด65นะครับผมจัดไปดิครับไปเลยครับนะครับผมคือมันได้ใช้แน่ๆนะครับเกมสุดท้ายซึ่งผมว่าเราได้ใช้นะครับแต่ว่าคงจะได้ใช้ไม่หมดนะฮะส่วนตัวนี้นะครับถ้าเราจะเอาปืนกลตัวนี้เนี่ยเราต้องไปหาชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับผมเราต้องไปหาตัวแบตเตอรี่นะครับซึ่งแบตเตอรี่หาได้ที่สถานดับเพลิงโอเคเดี๋ยวเราไปหาสถานดับเพลิงต่อเลยแล้วกันรีบหาเพื่อนครับผมเราต้องรีบหาเพื่อนแล้วก็เอาไปฟาร์มนะฮะเพราะว่าถ้าเราไปสู้กับ2คนเนี่ยจริงๆถึงแม้ยาเราจะเยอะแต่ผมก็ยังกลัวแพ้อยู่ดีอุ้ยเจออูซี่ว่ะไม่จำเป็นแล้วครับคือปืนกูจะตันแล้วนะฮะโอ้เจอตัวปืนเหมือนกันแล้วเมื่อกี้กูเพิ่งเจอ item ปืนมาโอ้โห ผมนี่เครียดเลยเอาเจอแม็กปืนฮะเก็บมาเอาเกาะชุดจัดไปนี่ไงเจอตูตีอีกแล้วนะฮะโอเคเก็บมาโอ้โหนี่ถือว่าดวงเข้าข้างผมมากเลยเนี่ยโอเคแบบนี้ติดดาวนะฮะมีอะไรเอ่ยอุ้ยมีชุดเกาะเทพนะฮะโอ้โห drop กันอย่างนี้เลยเหรอโอ้จังหวะนี้ไม่มีอะไรต้องเสียแล้วนะฮะเดี๋ยวเราสวมชุดให้พี่แกก่อนนะฮะว่าอุ้ยชุดพี่แกดีอยู่แล้วว่ะเราทิ้งไปดีกว่าชุดพี่แกดีอยู่แล้วนะฮะไม่ต้องไปแตะต้องเขานะฮะน้ำมันร้อนฮะสร้างไก่ทอดนะฮะลืมสร้างฮะเมื่อกี้ยังสร้างไม่หมดโอ้ไก่ทอด8อันนี้ผมว่าก็พอแล้วนะครับผมหมวกนี่เราทำเป็นหมวกทหารได้นะฮะเรามีกระสุนเยอะครับผมจัดไปใส่ให้ใครดีวะไม่รู้นะครับผมเราใส่ให้ตัวที่เก่งๆแล้วละกันตัวนี้ส่วนแม็กปืนนะฮะแล้วก็ใส่ให้ตัวนี้นะครับผมอุ้ยตัวนี้มี scope แล้วนะครับไม่เอาไม่เอาเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยว scope นี่เหมือนเราจะเอามาสร้างปืนนี้ได้นะฮะโอ้โห damage 43เย็ดเคจัดไปสิครับผมสร้างมาฮะใส่ให้ตัวนี้โอเคคราวนี้แหละเริ่มจะเก่งขึ้นมาแล้วล่ะฮะโอ้โหจริงๆตอนนี้ item ตัวเราแม่ง full มากเลยนะเนี่ยนะครับผมคือจริงๆแล้วเนี่ยแต่ว่า item เกราะเนี่ยเรายังดูหลงเหลงมากนะครับแต่ว่า map นี้เขา drop เกราะไงนะครับผมเราก็จะลุยกันเลยไปครับวิ่งอย่างว่องไวโอ้โหเดินทีเดียวจบเลยฮะเสื้อผ้าโอ้โหเกราะ80เย็ดเคโอ้โหรอบนี้ไม่ต้องกลัวแพ้ละฮะยังไงก็ชนะครับผมเชื่อผมเหอะมาเดี๋ยวเรามาฟาร์มกันสักนิดหน่อยนะครับนี่ศัตรูแข็งแกร่งอยู่ใน map นี้นะฮะเดี๋ยวเราฟาร์มเก็บเวลให้ไอตัวนี้เราก่อนเพราะเวลมันช่างน้อยซะเหลือเกินนะครับผมเดี๋ยวเราใส่เกราะให้พี่นี่เราละกันเจอเลเซอร์อีกแล้วนะฮะเจอกาวนะครับผมไม่เอาฮะไม่เอาฮะตอนนี้เราไม่สนใจเลยทั้งสิ้นนะครับผมไอมอนตัวนี้เนี่ยมันจะได้เวลค่อนข้างเยอะนะครับผมซึ่งเราจะให้ไอตัวนี่เราลาดไปนะครับผมมันจะได้มีเวลเราเจอหมี อุ้ยเดี๋ยวนะมันโอ้โหเฮ้ยกูก็นึกว่าจะเจอหมีตัวเดียวแม่งนี่กูเจอ triple หมีเลยเหรอวะเนี่ยโอ้โหนะฮะผสม skill ไปฮะแจ็คกี้ซัดไปหนึ่งดอกครับผมบักเข้าให้อุ้ยเกือบแตกนะฮะเราให้พี่เราลัดไปแล้วกันนะครับผมมันจะได้เวลเยอะๆครับผมปากเข้าให้เรียบร้อยผสม skill มา damage เท่าไหร่120นะครับผมโอ้โห damage เหมือนจะไม่พอด้วยนะ บับเข้าให้ แจ็คกี้จัดไป42ล้านเลยพี่ เอ้ยผมให้พี่หมดละเกมเนี้ยนะครับผมเราจบ turn ไปเลยไหมฮะจบ turn ไปเลยนะครับผมอ๋อเจ้าหมีแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกอุ้ยอุ้ยอุ้ยแต่พี่อย่าตีโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ตีตัวเดียวเกือบตายเลยเฮ้ยเฮ้ยโอ้เดี๋ยวอาหารเนี่ยเราใช้ไปเลยดีไหมเราใช้ไปเลยแล้วกันนะครับผมเพราะอาหารเราเยอะมากครับเกมนี้ซัดเข้าไปดิครับบักเข้าให้โอ้โหนั่นโคตรเบาเลยนะฮะเดี๋ยวเราผสมตัวนี้ฮะยิงเข้าไปครับผม106ฮะป้าบโอ้โหเวรกรรมค่าไล่หมดแล้วนะฮะเราลาดไม่ได้นะครับผมโอเคเราปิดด้วยแจ็คกี้แล้วกันนะเอ้ยแต่มันยังขึ้นเวล10อยู่นะเฮ้ยโอเคนะ เวรกรรมแล้วฮะเกมมันบังคับให้เราต้องไปเจอบอสแล้วว่ะคือถ้า map บอสมันขึ้นแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะบีบให้เราต้องไปเจอบอสนี่แหละไปฟาร์มอีกแบบผมเนี่ยนะครับมันจะทำให้บอสยิ่งเก่งขึ้นนะโอเคฮะไหนๆมาแล้วนะครับเราก็ต้องมาแหละครับจังหวะนี้เดี๋ยวเรา craft อะไรที่เรา craft ได้ก่อนเลยฮะตรงนี้โอเคเราสร้างโล่เหล็กได้นะครับป้าบเขาให้สวมใส่ให้ใครดีเอ่ยใส่ตัวนี้เศษเหล็กทำอะไรไม่ได้แล้วหินอุณหภูมิสูง กระสุนครับเราใส่กระเป๋าไว้นะครับตัวเรามีตัวปืน2ตัวนะครับผมอันนี้เราทำอะไรได้กับมันอีกไหมเนี่ยไม่ได้แล้วนะครับกระดองเต่าก็ไม่ได้เนื้อวัวโอ้โหผมบอกเลยว่าไอ้ไส้อั่วเนื้อวัวเนี่ยนะครับคือของเทพเลยนะฮะเราเก็บใส่กระเป๋าไปครับผมไก่ทอดฮะเก็บใส่กระเป๋าไปราเมงกระเทียมฮะเก็บใส่กระเป๋านะฮะเกมนี้ผมบอกเลยผมเนี่ยสายอาหารนะครับผมเรียกได้ว่าอาหารเต็มกระเป๋าฮะไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้นครับเกมนี้ item เราค่อนข้าง full แล้วนะฮะผมว่าเราไม่น่าจะแพ้บอสนะครับผมบอสเนี่ยขอให้บอกเลยฮะยังไม่เจออันนั้นน่าเจอแล้วโอ้โหเขาสายปืนเหมือนกันว่ะเดี๋ยวเราเอายังไงดีฮะเราเน้นใส่เลยนะ skill นี้นี่ของใครวะเนี่ย skill นี้ของตัวนี้นะครับค่าไล่3นะผมโอเคเดี๋ยวเราผสมไป3 skill เลยแล้วกันนะฮะใช้ทีเดียวเอาแบบว่าเอาให้ทีเดียวให้อ้วกเลยโอ้โหเนี่ยขนาดผสม3 skill เลือดยังลดแค่นี้อ่ะมันเมื่อดูดิฮะโอ้โหนะครับผมบอกเลยว่าเหนื่อยแน่นอนนะงานนี้เนี่ยผมผสมโอ้ยอันนี้ผสมไม่ได้ skill ไม่เหมือนกันนะผมเอาจัดไปดิแจ็คกี้จัดไปดิครับผมเดี๋ยวคอยดูบอสมันยิงนะแม่งยิงโอ้โหแม่งยิงทีเดียวแจ็คกี้กูเกือบตาย <laughs> นายอย่าตายโอ้โหค่าไล่เหลือ1ด้วยนะฮะแบบนี้ไม่ได้เลยครับเราต้องใช้ไส้อั่วเนื้อวัวของเราแล้ว โอเคดีมากแล้วเดี๋ยวเราใช้โอ้ไส้อั่วเนื้อวัวเราแม่งเหลือตั้งหลายอันนี่กูจะเก็บอาหารมาเยอะทำไมวะเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราผสม skill ไป3อันเลยฮะยิงทีขอสัก critical โอ้โหไม่ติด cri นะฮะผมบอกเลยนะถ้ามันติด cri นี่มีโอกาสตายนะฮะนะครับผมตัวนี้ค่าไล่เหลือ2ครับผมยิงไหมฮะกระหน่ำ summer sale ครับผมโอเคครับผมจบ turn ไปฮะโอ้โหผมกลัวบอสมันจะยิงตัวผมตายเฮ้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 ยโอ้ยครึ่งหลอดมึงเจอยิงไปหน่อยยิงไปหน่อยตียิงอะไรล่ะแจ็คกี้มันเป็นตัวแทงไอ้บ้าจะยิงอะไรนะครับผมก่อนอื่นเลยไส้อั่วฮะใช้ไปตอนนี้ตัวเราทำได้แค่ตัวเดียวก็คือตัวท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวเราผสม skill ตัวนี้นะฮะยัดเข้าไปเลยยิงขาอีกดอกหนึ่งป้าบเขาให้โอ้ยังไม่ตายอีกนะฮะเอาจบ turn ฮะบอสฮะเอาบอสบอกยิงขากลับนะครับผมอ้าวเฮ้ยยังชิวๆอยู่ผมว่ารอบนี้น่าจะจบแล้วยิงขามึงกลับแล้วกันยิงอีกดอกหนึ่งโอ้ทำไมมันยิงไม่เข้าเลยอ๋อกระสุนเราหมดที่ผายแล้วนะฮะเราต้องเติมกระสุนก่อนนะผมคือเวลากระสุนหมดเนี่ยเมื่อกี้มันจะไปขึ้นเป็นรูปไม้เบสบอลนะครับ skill มันหมดแล้วอะ ทำไมกูนี่มันโง่ซ้ำโง่ซ้อนอยู่วะเนี่ยแจ็คกี้นะฮะ ตีไปเฮ้ยน่าจะตายแล้วตายแล้วยิง จบสักทีครับผมโอ้โหเรียบร้อยนะฮะขนาดอันนี้แค่เป็นโหมดง่ายนะครับน้องๆครับคือก็เรียกได้ว่าปาดเหงื่อเหมือนกันนะฮะ ต้องเรียกว่าดวงดีด้วยแหละนะครับเพราะว่า item เกมนี้เนี่ยผมได้ค่อนข้างไวนะครับผมแล้วก็อาหารเนี่ยผมได้ของเทพมาเลยเพราะปกติอาหารเนี่ยมันบวกเลือดกันแบบโอ้โหเก่งๆก็100นะฮะแต่ว่าเมื่อกี้มันบวกทีเดียว1,000อะกดทีเดียวยังไงก็เต็มแน่นอนนะครับผมแล้วมันได้มาหลายอันด้วยนะครับเรื่องยาเนี่ยเราแทบไม่ต้องห่วงเลยตั้งแต่ต้นเราก็ไปฟาร์มอาวุธนะครับผมก็ได้อาวุธเทพมาแล้วก็สามารถปราบบอสได้นั่นเอง ดวงดีดวงดีนะฮะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเกม Immortal Soul Black Survival นะครับผมก็เป็นเกมมือถือนะครับแนวเอาตัวรอดรูปแบบใหม่นะครับผมซึ่งผมบอกได้เลยว่าเกมนี้เนี่ยเทคนิคในการเล่นมันเยอะนะครับเล่นแรกๆอาจจะงงนะครับผมแต่ว่าถ้าเล่นไปแล้วเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าสนุกแน่นอนนะมันเป็นเกมสูบเวลาชีวิตดีๆนี่เองครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์โหลดไว้ใต้คลิปนี้นะครับใครที่อยากลองไปเล่นนะครับผมก็เข้าไปดาวน์โหลดกันได้นะครับมีทั้ง iOS และก็ Android นะครับผมเข้าไปกดเล่นเข้าไปเอาตัวรอดกันแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนแล้วนะฮะเอาไว้เจอในคลิปต่อไปครับผม